สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐโดนอีก ยื่นกกต.ถอนจัดตั้งพรรคกระทบ 116 สส นายกเป็นโมฆะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เครือข่ายภาคประชาชนนำโดยนายคุณากร มั่นนทีไร ทนายความ และว่าที่ผู้สมัครสสนนทบุรีพรรคก้าวไกล นายอดิเทพ ทิติพันธ์ และนายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมืองเข้ายื่นคำร้องต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองขอให้พิจารณาเพิกถอนการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐ นายคุณากรกล่าวว่า หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายศิระเจนจาคะ อดีตสสเขต 9 กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ มีลักษณะต้องห้าม ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลง ทางเครือข่ายตรวจสอบพบว่านายศิระมีชื่อเป็นสมาชิกพรรคลำดับที่ 229 ซึ่งตามมาตรา 9 ในพรบว่าด้วยพรรคการเมือง ซึ่งกำหนดวิธีจัดตั้งพรรคไว้ว่า ให้เป็นการรวมตัวของบุคคลไม่น้อยกว่า 500 คน โดยบุคคลเหล่านี้ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 ดังนั้นการที่นายศิระเป็นสมาชิกลำดับที่ 229 จึงเชื่อได้ว่านายศิระเป็นหนึ่งใน 500 คนแรกที่ร่วมก่อตั้งพรรค เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่านายศิระมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 วงเล็บ 10 เท่ากับองค์ประกอบจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงขอให้นายทะเบียนพิจารณาเพิกถอน ด้านนายอติเทพกล่าวว่าเราพบว่าการจดจัดตั้งพรรคพลังประชารัฐครั้งแรกใช้สมาชิก 900 กว่าคน นายศิระอยู่ในกลุ่ม 500 คนแรก เมื่อเขาขาดคุณสมบัติจึงทำให้กลุ่ม 500 คนแรกไม่ครบ แม้กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าถ้าไม่ครบแล้วจะเป็นอย่างไร แต่เราคิดว่าน่าจะมีผลให้เหมือนพรรคไม่เคยถูกจัดตั้ง นายอติเทพกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เป็นพรรคตั้งแต่พฤศจิกายน 2561 เพื่อลงการเลือกตั้งในปี 2562 ถ้าการจัดตั้งพรรคมีปัญหาตั้งแต่ปี 2561 เท่ากับการเลือกตั้งในปี 2562 ไม่มีพรรคพลังประชารัฐ สสที่ได้รับการเลือกตั้ง 116 คน ก็จะไม่สามารถเป็นสสได้ ส่วนกรณี เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เมื่อพรรคพลังประชารัฐไม่มีสถานะเป็นพรรคการเสนอชื่อแคนดิเดตเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องปลิวไปด้วยเช่นกัน ซึ่งได้ยื่นให้กกต.วินิจฉัยสถานะของสส และการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกว่าชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด ประเสริฐชี้ สภาล่มบ่อย สะท้อนรอยร้าวของรัฐบาล อัดบิ๊กตู่ไร้ความสามารถแก้ปัญหา นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าการอภิปรายรัฐบาล โดยไม่ลงมติตามมาตรา 152 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลควรตั้งใจที่จะรับฟังเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน การยื่นอภิปรายครั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายค้านมีหน้าที่ ตรวจสอบการทำงาน และเสนอแนะแนวทางให้กับ ในการแก้ไขปัญหา เมื่อรัฐบาลทำงานผิดพลาด ล้มเหลวในการแก้ปัญหาประเทศจำต้องเร่งแก้ไข เพราะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรัฐบาลจะนิ่งเฉยไม่ได้ ส่วนกรณีที่พลเอกประยุทธ์อ้างว่าจะตอบกว้างๆ ที่เหลือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตอบแทน ชัดเจนเลยว่าพลเอกประยุทธ์นั้นไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเลย รวมทั้งไม่ใส่ใจในความเดือดร้อนของประชาชน เพราะญัตติที่ยื่นนั้นมุ่งตรงไปที่พลเอกประยุทธ์ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจดังนั้น ต้องแสดงความรับผิดชอบ อย่าลอยตัวหนีปัญหา หรือเลี่ยงในการตอบข้อซักถามของฝ่ายตรวจสอบ คุณประเสริฐยังกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ควรที่จะปัดสวะให้พ้นตัว ใช้วิธีการแก้ปัญหารายวันไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาว ตลอด 7 ปีพลเอกประยุทธ์ไม่เคยยอมรับความจริงว่าตัวเองไร้ความสามารถ และ คิดว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าใคร จึงไม่ฟังคำแนะนำจากใครทั้งสิ้น ดังนั้น ปัญหาประเทศจึงเพิ่มขึ้น ส่งผลให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ไปทั้งประเทศ การที่สภาล่ม ปัญหาเกิดมาจากความไม่เป็นเอกภาพและความเกิดรอยร้าวของฝ่ายรัฐบาล เมื่อรัฐบาลมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้าน องค์ประชุมจึงเป็นเรื่องของรัฐบาล นอกจากนี้แล้ว ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ไม่เคยให้ความสำคัญกับรัฐสภา ไม่เคยมาประชุมสภาทั้งที่สภาเป็น ตัวแทนของประชาชน เมื่อรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญต่อสภา ปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาของประเทศ ชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาคือรัฐธรรมนูญเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ให้ความสำคัญกับประชาชน ไม่ยอมรับความต้องการของประชาชนถึงเวลานี้ประชาชนไม่ยอมรับพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำเพราะประชาชนไม่ได้เลือกให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกแต่มาจากรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจเผด็จการส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองเส้นสนกลในศึกประยุทธ์จันทร์โอชายังมีหนึ่งพลเอก สถานการณ์ความขัดแย้งในทางการเมืองขณะนี้เหมือนกับเป็นการปะทะระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นเช่นนั้นแต่มากกว่านั้น ที่ว่าเป็นเช่นนั้นเพราะว่านับแต่การเคลื่อนไหวในห้วงปลายเดือนสิงหาคมต่อมาเดือนกันยายนเป็นต้นมา เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสองคนนี้ ผ่านกระบวนการญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจกระนั้นหากติดตามแต่ละภาพนั้น ของการเคลื่อนไหวภายหลังการลงมติไม่ไว้วางใจ เมื่อวันที่ 4 กันยายนเป็นต้นมานั้นก็จะมองเห็นภาพที่ลึกยิ่งกว่านั้น ความหมายก็คือเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับชะตากรรมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประสบปรากฏขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนบ่งบอก กลในอันมากด้วยเส้นสน ภายหลังการใช้อำนาจของมาตรา 170 ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี เป้าหมายอยู่ที่ตำแหน่งในพรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังคงเป็นเลขาธิการพรรคปรากฏว่านางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ยังคงเป็นเหรัญญิกพรรคจากนั้นพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาก็ออกโรง เป็นการออกโรงเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐท่ามกลางคำถามมากมายเป็นคำถามถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะไม่ว่าการคงอยู่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าการคงอยู่ของนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ตลอดจนการมาของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาล้วนมาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณการจัดขบวนแถว ภายในพรรคพลังประชารัฐของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบังเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวลือข่าวปล่อยเซ็งแซ่ บ่งชี้การรุกเข้ามาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นการรุกซึ่งมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่ตำแหน่งเลขาธิการพรรคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเท่านั้น หากแต่มีเป้าหมายมากกว่านั้น สายตาจึงมองไปยังนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค แต่แล้วเมื่อประสบเข้ากับการเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา จึงเกิดภาวะ ชะงักงันโดยอัตโนมัติ ยิ่งเมื่อสถานการณ์ทวีความร้อนแรง บทบาทของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยายังมีความเด่นชัด กระทั่งในพรรคเศรษฐกิจไทย กลใน อันเคยเป็นเส้นสนจึงเริ่ม จะชัดขึ้น แท้จริงแล้วที่เห็นว่าเป็นความขัดแย้ง และปะทะระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อย่างที่ นิยามว่าร้อยเอกชนกับพลเอก เส้นสนและกลในอันดำรงอยู่ภายในแต่ละฉากกระทัดของความขัดแย้ง การปะทะและต่อสู้กัน ไปไกลมากยิ่งกว่านั้น เนื่องจากยังมีหนึ่งพลเอกเป็นตัวละครสำคัญ